ไล่ไปได้เป็นอย่างอยู่เนี่ย
37น่ะ
เออ วันนี้มันก็ได้สอบนึงปีนี้น่ะ38
นอนอยู่นี่นับได้บ่
มัน40กว่าสอบผู้ตัวน่ะ
สวัสดีครับยินดีบ้านผือครับหาก็ปั้นแล้วครับมื้อนี้
เมื่อไรอ่ะ มันก็ไปแล้วเอาไปน้ำอยู่น่ะ
หาก็ปั้นเสร็จก็ได้หลายอยู่ครับถือว่าได้หลายอยู่เขาหน้า2 ไร่ครับได้เขาประมาณ50นี่ครับ
ความรู้ก็ได้เศร้าอ่ะ
<laughs>
โอ้ยไปใช้ก็ว่าได้ขึ้นไร บอกความว่ารู้
ช่วงนี้ก็ช่วยกันแล้วครับช่วงเก็บเกี่ยวครับช่วงนี้ ครับเขาเจ้าก็มาซอยกันเบิดทุกคนแล้วครับ
เกียร์ลงแล้วบ่หั่นน่ะ เกียร์เขาได้กระบาดอันนี้นะ ได้บ่สอบนึงว่าเขาบ่ไล่
กองฟางนี่เขาก็จะได้ขายด้วยครับ นี่เขาเจ้าแถวบ้านผมนี่ซื้อกัน ก็แบบว่าเมากันนะครับนี่ประมาณกองนี้ประมาณ500 บาทครับนี่กองเฟียงกองฟางนะครับ รถปั่นก็สิออกไปปั่นอีกร้านไหมล่ะครับนี่ก็สิได้ไปน้ำรถปั่นล่ะครับคนทั้งเบิดนี่ครับไปปั่นซอยกันครับ นี่เขาเจ้าปั่นรับจ้างนะครับนี่ กระสอบนี่สอบละ10 บาทครับนี่เป็นสอบน้ำตาลสอบไอ้นั่นนะครับเขาเจ้ามาใส่สอบละ10 บาทครับถ้าเป็นหัวอาหารนี่8 บาทครับ7 บาท8 บาท วันนี้รถปั่นมันจะออกว่าไรได้บัดเนี่ย ครับจะเอารถปั่นไปปั่นอีกร้านไหมครับ ช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวครับนี่ทางขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเนี่ยครับออกไปหันออกไปถนนใหญ่ครับเนี่ยอยู่นี่ อำเภอบ้านผือครับจังหวัดอุดร ขึ้นไปถนนนี่ครับ
ปั้นได้นะ15 สอบ
นี่ครับ เด็กรถเป็นน้ำรถปั่นกำลังนับสอบกับเซ็กสอบนะครับ นับเอาราคากัน
ฟังหยัง
เพิ่นจะนับแล้วเพิ่นจะนับจะจ่ายเงินกับเพิ่นก็สิไปร้านต่อไปครับ
15สอบ20แล้วเนาะมันบ่แม่นเด้อน่ะมันบ่ถึกนับไหมเพี่มัน20พี่ เอา
มือเนี่ย
30
มันต้องมีคนปอนไปน้ำนะครับ ต้องมีคนปอนคนปั่นไปน้ำ
แม่นสอบพุ่น
คนขับรถต่างหากครับ
ได้ไปร้านไหนตัวน่ะ ฮะเฮ้ยเอาถามเสยเนาะ
มันบ่ขึ้นอีกวะเนี่ย
28 30 32 34 36 37
เรียนเลย
ถ้ากูน่ามีอายุ35เนี่ย
มึงนี่เป็นเขาที่เขาโล้นเขาเฮียนะครับมึงนี่เขาเจ้ากำลังเก็บออกจากร้านครับ เป็นเขาปันล้านอัน วันนี้เขา เอิ้นเขาปันล้านเหรอครับแต่เขาไม่ได้ไล่เป็นสอบหรอกก็จะไล่ตั้งแต่รถที่ปั้นไว้นี่ ไปคิดเป็นราคากัน จ่ายเงินจ่ายอย่างกันเพิ่นก็สิได้ไปหมองไม่ครับ ช่วงนี้ก็รถปั่นก็ช่วงได้ครับช่วงนี้ หม่องนี้เพิ่นบ่ได้เสียเนื้อที่เด้เนี่ยปลูกฮอดมันไว้เนี่ย
โอ้ยอันนี้ก็มันของดีของดีได้เนี่ยมันของหมายเนี่ย
เออนั่นก็ต้นอันนั้นเนี่ยนะ
ต้นย่อเนี่ย
ใบกระท่อมนะต้นพะยอพะยอม
นี่มันกระทองมาทำมันขึ้นกับ
ชุกมือนี่บ่ผิดกฎหมายเลยครับอันใบกระท่อมเขาเจ้าลงทะเบียนละ
อยู่หน้าที่ว่าการเลยใบกระท่อมไม่ว่าอยู่จังหวัดไหน
เขาเจ้าลงทะเบียนแล้วเด้
ใบอันที่ว่ามันกลมๆยำกินได้น่ะ
เออใบกระท่อมที่เฮามา ยำกินนะ
แต่ว่ามันบ่ได้อม
ปลูกได้เด้ไปเอาเลยอยู่บ้านผือน่ะผู้ใดอยากได้น่ะ
ที่มันอม
ไปลงทะเบียนเอาเลย อันไหนหั่น ฟ้าทะลายโจรมัน
เออของแท้เลยเนี่ย
โอ้คันโจรขึ้นบ้านเอานี่นะครับนี่แนะนำไปแขวนไว้น้ำบ้านนาหัวบ้านนะครับนี่โจรจะบ่เข้าบ้าน
ราโจร